สวัสดีวันพุธจ้ะพี่น้องสุขุมสู่คนวันพุธมื้อนี้มากินขนมจีนน้ำกัน ขนมจีนน้ำยาป่าขนมจีนน้ำยาอีสานบ้านเฮาไหมน้ำยาป่าไหมจ๊ะนะ น้ำยาป่าน้ำยาอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ บ่ อันน้ำยาปลานิลบ่นะ โอ้เลิศสำเร็จแต่เล่น มื้อนี้วันหยังมื้อนี้ก็มื้อนี้วันพุธเนาะวันพุธอากาศแบบว่าร้อนพี่น้องสามสิบองศาออสเตรเลียเมลเบิร์นน่ะ ออสเตรเลียเมลเบิร์นสามสิบองศาพี่น้องไอ้ร้อนคักร้อนแน่โอ้ยพี่น้อง มันเลิศสำเร็จแต่ เปิดแอร์มืดมือมืดคืนมือใดก็ได้คนสิเอาผักก่อน ผักใส่ เอาไปอื่นน้ำลายไปพี่น้องคนผักอ่ะ คนโอ้พี่น้องเอ้ย เลิศสำเร็จแต่ ก้นก่อน มามากินน้ำกันพวกเจ้าพักกันได้กินนั่น ข้าวเที่ยงยังกันพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย มันค้นมาได้แล้วคนเต็มเลย มื้อนี้ใส่จานหยักว่ามันกระมังหยักได้ใส่จานหยักพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่อยากพากเอาหรอก ชีดโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คน กินนมหลายๆจะได้แข็งแรง สมมติกินนมนี่ ผัวเสียบกอกใส่หัวพี่น้องเอ้ย ผัวเสียบกอกใส่หัวคำว่ากินนมต้องกินนมพี่น้องเอ้ยเขาสดน้ำกันสดน้ำโกโก้ อืม แซ่บ อืม แซ่บ มันนี่ใส่เอ็น นะ <coughs> มันเผ็ดเลยสิสมัคร โอ้เผ็ด เผ็ดเผ็ด อ่าเผ็ด เลยสีสมัคร อันมื้อนี้ว่าร่างสิว่ามื้อนี้ใส่น้ำปลาแดกอีสานผ้าสวดมันสีสีแบบ แดงแดงดำดำเนี่ยมันแซ่บ อืม ครับ อืม เลือด อืม อืม อืมแซ่บ มันกินที่ข้าง อืมอ่ะ เรื่องสำคัญ อืม ว่ามันแซ่บ เส้นเหนียวนุ่ม นะ อืม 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 เลิศสมันใจ อืม เลิศ แม่ค่ะบอกยายไม่ใส่ทองโชว์เหรอ อัน ทองมันแพง ซื้อมา ก็แม่บอกว่า ใส่ตู้เซฟไว้ พี่น้องเอ้ย ทองมันแพงพี่น้องเอ้ย มันใส่เป็นขังเป็นข้าวเวลาเขาไปออกงานแป้งสันแป้งสีนะไปปาร์ตี้หมู่พวกพ่อใหญ่นะ ก็จึงใส่แบบว่า ใส่แบบว่าแต่งตัวให้มันแบบดูดีหน่อยอย่างสินะบ่ล่ะแต่ว่าขันอยู่บ้านหรือไปช้อปปิ้งไปหยังกะบ่ใส่พี่น้องเอ้ย ถอดไว้หมดเพราะว่าแพงทองแพงอันตราย อืม อืมอืม ย้ำได้ก็ย้ำนั่น หาเด็กดักเลย แล้วแล้วงอกไปนะ งอดพักอันนี้ พักอันนั้นแมน พักนี้ก็ล่ะ นึกซื้อบอก อืม อืม ผักหยังก็กินไปโลดแต่หญ้าเขาก็กินดอกมั้ง อืม ตั้งแต่หญ้าก็พากันไปเก็บมากินดอกบ่ ว่าเลี้ยงหญ้านะ คนก็กินได้ เพราะว่าเพราะว่างัวควายก็กินได้งัวควายกินบ่ตาย คนก็ต้องกินได้อืม เห็นบ่ เพราะว่าหญ้ามันเป็นตระกูลผักนะ อืม อืม อ๋อ แบบ เมื่อใดบ่มีผักกินสิไปเก็บหญ้ามากินคือหมู่เพิ่นอยู่ อืม กินผักหลายๆร่างกายแข็งแรงจังบ่มีโรคภัยไข้เจ็บอืม อืม เลิศแต่มันแต่ เลิศ ว้าว อืม นี่นั่งเขียนข้อความนะ แดกซกมกส่วนลวดตาสวด ไม่มีมารยาท ไม่มีสมบัติผู้ดี เด็กๆดูอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะนะ ก็ไม่ต้องเอาเป็นอย่างอย่างหรอกที่สมแดกสมกสุรตาสวดนะ พุ่นไปเอาเป็นอย่างอย่างพวกที่อัน กินยาบ้าขาพ่อขาแม่นั่นสูไปเอาเป็นอย่างอย่างเด้อ แต่สมกินสมกสุรตาสวดสูจะว่าต้องเอาเป็นอย่างอย่างหรอกมันบ่ดี คุณอันพวกที่กินยาบ้าหรอกค่ะพ่อขาแม่คน ไล่ตีไล่ขาคนทุบบ้านทุบเฮี้ยนเผาบ้านเผาเฮี้ยนนั่นสูไปเอาไปเลี้ยงยางเด้อ มันจะย่อมกินโซตาสวดสูบ่ต้องมาเอาเป็นอย่างยางคุณไปเอาเป็นอย่างยางพวกที่กินยาบ้า อืม เอาที่เธอสบายใจ อืม บ่ต้องมาเอาแบบยายส้มบอกเป็นเยืองยางหรอกอยู่ดีกินแซ่บกินนัวเนี่ยอืม อืม อืม กิน ว่ามันกินข้าวอืม อืม น้ำปลาแดกอีสานพาสวดโฆษณาให้คนคนมันแซ่บอืม อีต่อ เอาพวกเจ้าได้กินน้ำปลาร้า อีสานพาสวดเนาะ พวกเจ้าสิบ่อยากกินน้ำปลาร้ายี่ห้ออื่น อืมเฮ้ยท้องกินน้ำปลาร้าหลายยี่ห้อแล้ว แซ่บทุกยี่ห้อ แซ่บทุกยี่ห้อแต่ว่ารสชาติแตกต่างกัน แซ่บทุกยี่ห้อน้ำปลาร้าแต่ว่า ถือใจของอันอีสานพาสวบค่ะเพราะอย่างบ่อีสานพาสวบมันใส่ผงชูรสหลายบัดนี้มันโอ้มันแซ่บบัดทีนี้มันบ่ อืม อืม บ่เสียพวกเจ้าไปเบิ่งเด้อเอิ้นไปกินเบิ่งเด้อน้ำปลาแดกอีสานพาสวบมันแซ่บกินแล้วพวกเจ้าสิแบบติดใจ เหมือนต้องมนต์เสน่ห์เลย อืม แซ่บคำแซ่บก็ว่าแซ่บอืมเดี๋ยวส้มตัวว่าเป็น เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ว่าตัวตะเกีย ตัวก็เป็นเด็กน้อยแหละเด็กน้อยตอนเป็นเด็กน้อยประมาณ สามสี่ขวบห้าขวบจริงตัวพ่อตัวแม่ดีดีต่อ เป็นเด็กน้อยนะ รักเอาเงินนี่พอรักเอาเงินนี่แม่ดีดี ขอไม่ได้ไหมมันขอยาก ประมาณสามสี่ขวบห้าขวบประมาณนี้แหละ อยู่โรงเรียนปะเนี่ยโรงเรียนปหนึ่งปสองกี่ขวบพูดจำไม่ได้เนาะประมาณนี้แหละโรงเรียนปหนึ่งปสองปสามปสี่เนี่ย ประมาณนี้แหละ ขอเงินไปโรงเรียนขอเงินยากยาก ลักเอาสบาย ลักเสยลักระเบียจับได้ เป็นคนขี่ตัวว่าเป็นไงแต่พอลักเงินพอเงินแม่ละบัดนี้ว่าตัวพอตัวแม่มันตัวว่าเป็นไง อืมตัวเราเป็นจับที่รุดได้ไง โดนที่พอไล่ตีอ้อมบ้านกันเหลียงพี่น้องเลย อืม เงินอีแม่เนี่ย เอาใส่ กระตาหมาก ไปแขวนไว้บนคือแขวนไว้บนคือยายชมกับปีนเลิกโรงเรียนมา ปีนขึ้นไปเอาเป็นเด็กน้อยขี้ดื้อ ปีนขึ้นไปทั้งคืนเป็นหลักของเงินอีแบกอีพอ ห้าบาทสิบบาทสลึงหนึ่งห้าสิบตังค์ ไปแลกมาซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อขนมกี่ก็เยี่ยมพี่น้องเอ้ย เป็นเด็กน้อยบ่ฮู้เรียงหูแล้ว บาทที่นี่เงินที่พอเพิ่นไปแบบเป็นบูชาไปบูชาไปหิ้งพระร้อยกว่าบาทจังซี่นะร้อยกว่าบาทสมัยก่อนมันแพงเนาะสมัยเมื่อ ห้าสิบกว่าปีเนาะ เมื่อสี่สิบกว่าปีว่าไงก็ตอนนี้ส้มหาสิบห้า ตอนรักเงินก็สิประมาณ นี่แหละอยู่ปสามปสี่นี่แหละปนี่แหละนี่แหละเด็กน้อยมันอายุเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเนาะช่วงนี้แหละช่วงเด็กน้อยขี้ดื้อนี่แหละ นั่นแหละ ในหิ้งพระอีพอเงินบูชา หนึ่งร้อยกว่าบาทนี่แหละเกือบสองร้อยโอ้เงินหลายได้ร้อยสองร้อยสมัยก่อนเนาะ เป็นหลักมากบัดนี้เป็นหลักมากซื้อขนมกินสู้มูแหละบัดนี้ที่แม่ถามว่าโอ้ยหลาวเงินมาจะใส่ มาซื้อขนมกินหลายแท้ หลาเก็บได้ท่าน จื้อบ่ ที่พอไปเบิ่งเงินอยู่หิ่งผัก เงินเสีย อีส้มพูตัวนี้เอาไปมันโดนตีเลยบัดนี้อ๋อ เงินเสียมันแต่ ตอนนั้นมาบ่ตีเอิ้นบ่ลักเอาเงินจ้าเตี่ยเข็ดหลาบ เข็ดหลาบเหรอ บ่ลักเงินจักเตี่ย ขอไปได้ก็บ่เอา จนใหญ่ขึ้นมาไปทำงาน อายุสิบสองสิบสามจบปหกเนาะไปทำงานกรุงเทพ บ่เคยขอพ่อขอแม่จักเตี่ยเด้ พอขอมันก็บ่ได้ไงเพิ่นบ่มีให้อืม มีแต่เฮ็ดงานส่งมาให้เพิ่นส่งมาให้เพิ่นส่งมาให้เพิ่นบัดนี้ เพิ่นก็บ่เก็บเด้จักเพิ่นเอาไปใส่หยังมีแต่จมว่าบ่มีเงินบ่มีเงินหมดปีหมดแรง อืม หมดปี จนตายถิ่มซื่อๆอืม จนตายถิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่ยายส้มนั่นบ่มีเงินจากเถี่ยจากปีจากแรงก่อนละเงินละงอ อีหลีคนละเงิน ลูกส่งมาให้บ่ฮู้จักเก็บใส่อย่างเดียวใส่อย่างเดียวมันเลิศสมันแตนบัดทีนี้ บ่มีให้ลูกเลยบัดนี้บ่ ตายถิ่มซื่อๆพี่น้อง อืม บาปทีนี้ ยายส้มมีลูก บ่เคยขอเงินลูกเด้ เพราะว่า เฮามีปมแต่น้อยๆเนาะ ขอเงินพ่อแม่บ่ได้ มีแต่เฮ็ดให้พ่อแม่บัดใหญ่ขึ้นมาบัดนี้พอมีลูกเฮาสิบ่เฮ็ดให้ลูกเฮาเดือดร้อนบ่ให้ลูกเฮาอดบ่ให้อยากให้ลูกเฮาอดอยากปากเปียกปากแห้งบ่ให้ลูกเฮาลำบาก คือจังเฮาไง มีเงินเก็บเงินไว้ล่ะซุมื้อนี่เก็บเงินไว้ให้ลูกพี่น้องเอ้ย ไผมายืมเงินยายส้มอยู่บ่ได้ดอก ยายส้มเก็บเงินไว้ให้ลูกอืม อืม นี่หลังใหญ่ๆนี่ก็เก็บไว้ให้ลูก ซื้อที่ไว้อยู่เมืองไทยก็เก็บไว้ให้ลูก อืม มีเงินมีทองเก็บไว้ให้ลูก เวลานั้นถ้าเขาตายไปจังซี่นะลูกเขาจะได้สบายอืมแต่ตอนนี้ลูกเขาก็สบายแล้วเด้ยังน้องไทยมีงานการทำเป็นหลักเป็นแรงแบบมาซอยเหลือตัวเก่าได้สบายมาก อืมเดี๋ยวแต่บักหลาบักหลายังเรียนหนังสืออยู่บ่เป็นหยังเดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมาเรียนจบมันก็สิมีงานมีการทำ บ่คือพี่สาวมันบ่ล่ะมันก็บ่บ่มันก็บ่ยุ่งยากลำบากบ่ เลือดสมัยแต่ลูกเขาเฮ็ดงานก็บ่ต้องเอาเงินให้เฮาเพราะเฮาบ่เอาเงินให้มันลูกไง ลูกเฮ็ดงานเก็บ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 มันอยากกินมันก็กินมันอยากเที่ยวมันก็เที่ยวมันก็มีส่วนอยู่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศมันมีกันส่วนเก็บส่วนกินส่วนเที่ยวเขาแบ่งเขาแบ่งเงินได้เขาบ่ได้ใส่เงินแบบว่าซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้ต่างประเทศน่ะเขาแบ่งเด้ ส่วนเก็บส่วนหนึ่งเด้ส่วนกินส่วนหนึ่งเด้ส่วนเที่ยวส่วนหนึ่งเด้เออ ยังลูกน้องไทยนี่เกิดมามีบุญเติบอยู่อยู่กับแม่อยู่กับแม่กับพ่อพ่อฝรั่งเพิ่นเนาะ บ่ต้องได้ออกค่าน้ำค่าไฟเด้ลูกจะชมอยู่นำยายชมนี่บ่ต้องออกค่าน้ำค่าไฟบ่ต้องออกค่ากินออกแต่ค่าอัน อันน้ำมันรถไปเฮ็ดงานจบอืมเงินเดือนออกเข้าธนาคารเจ้าของเข้าบัญชีเจ้าของหมด พ่อแม่บ่เอานำเนาะเฮาสิบ่เบียดเบียนลูกเฮาสิบ่เฮ็ดให้ลูกลำบากไงถ้าเฮาตายล้มหายตายจากไปลูกเฮาก็ยังสิมีสมบัติเฮาอยู่เด้แม่นบ่ล่ะอืม แม่นบ่มันเป็นจังซั่นเด้สบัดพี่น้องเฮ็ดคือยายส้มเด้อมันจังสิแบบลูกเฮาสิสบายแต่เฮาต้องสอนให้ลูกเฮาขยันเด้ว่าต้องสอนให้ลูกเฮาขี้คร้าน สอนให้ลูกเฮารู้จักทำมาหากินรู้จักช่วยเหลือตัวเก่า บ่แม่นว่าพ่อแม่มีเงินนี่บ่เฮ็ดงานบ่แบบช่วยเหลือตัวเก่ากันพ่อแม่เป็นหยังไปนี่ มีเงินเป็นแบบว่าโอ้เป็นหมื่นๆล้านเป็นแสนๆล้าน กะใส่เหมือนบ่คุณบ่ฮู้คุณค่าของเงินบ่ฮู้จักเก็บบ่ฮู้จักออมหอมริบบ่ฮู้จักหาเพิ่มเงินมันก็สิหมดมันก็ลำบาก เขาต้องรู้จักสอนลูกให้ลูกทำงานทำมาหากินซอยเหลือตกเก่า มาในสมบัติพ่อแม่ พอพ่อแม่ตายไปมันก็ตกเป็นของลูกนั่นแหละลูกเขาก็สิได้ร่ำรวยมีเงินมีทองสุขสบายเออมันจังสิบ่ได้ลำบากอนาคตมันน่ะนะ เออถ้ามันลำบากแต่น้อยๆนี่ไงขึ้นมามันจังบ่ได้ลำบากมันรู้จักคุณค่าของเงินพี่น้องเอ้ย